รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English for ASEAN ครับค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนอีกครั้งแล้วนะคะกับดิฉันพันชีพันชินชตาเมฆทิพภาช,ชัยค่ะและผมทดทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับคุณพันชครับต้องบอกเลยนะฮะว่ารายการเหล่านี้กําลังคิดมากสําหรับคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องอาเซียนแล้วก็ความรู้อาเซียน,นครับและใครก็ตามที่อยากพัฒนาเรื่องราวของภาษาอังกฤษนะฮะก็ติดตามรายการเราเขาบอกว่า ภาษาอังกฤษเขาเนี่ยได้พัฒนาดีขึ้นดีขึ้นนะครับด้วยช่วงของ Zo ู English ด้วยครับคุณพันช์ครับค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะแฟนรายการทุกท่านนะคะที่ได้ให้คำติชมนะคะแล้วก็คำแนะนำเข้ามาที่รายการของเรานะคะรวมถึงคาถามต่างๆซึ่งเรานั้นจะทยอยนำมาตอบคำถามสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะใช่ครับและพูดถึงเรื่องราวดีๆนะครับและก็ข่าวดีๆนะค,คุณพันช์ต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเลยเราได้ ทำ English for ASEAN มาหลายตอนแล้วนะครับเ <ๆ S 1> วลาผ่น <ๆ S 1> านไปเร็วๆครับคุณพันช์ครับวันนี้ยังไงคะคุณทศต้องการจะสื่อเป็นไนว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาถูกต้องไหมคะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเวลานะเพราะว่าเรื่องเวลานี่สําคัญมากแล้วก็เวลาอาเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากเลยและเดี๋ยวคุณพันช์เนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเวลาใช่ไหมครับว่าเวลามาตรฐานของโลกเนี่ยมันริเริ่มจากที่ไหนใช่ไหมครับใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคราวนี้ถ้าเท้าความนะคะคกลับกลับไปยังเรื่องของการตั้งมาตรฐานเวลาอของโลกค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าแต่ละประเทศนั้นเขามีการกําหนดเวลาไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นเวลาเราแบบว่าปีใหม่คุณทศ เอาประเทศนี้เขาดาวกันไปแล้วประเทศไทยเรายังไม่ถึงเวลาเลยว่าผมจำได้เลยตอนที่ผมอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยผม count down ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับและผมโทรไปหาโทรโทรกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ที่ประเทศไทยบอก Happy New Year คุณพ่อคุณแม่บอกกำลังทานข้าวเย็นอยู่เลยเพิ่งปุ๊มงเย็นเองลูกอ๋อลืมไปอยู่นิวซีแลนด์ Happy New Year สำหรับนิวซีแลนด์นะคุณพ่อคุณแม่ก็ คงไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่นะยังไม่ถึงเวลาเลาครับค่ะคุณผู้ชมคะสาหรับการกําหนดเวลาของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะเขาเริ่มมีมากันตั้งแต่ปี1,884ค่ะคือมีการกําหนดนะคะให้เส้นที่พาดผ่า,ผานขั้วโลกเหนือนะคะมายังขั้วโลกใต้โดยที่เส้นนั้นนะคะจะผ่านที่เมืองที่ชื่อว่า g r e e n w i c h ซึ่งเมืองนี้นะคะตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะซึ่งจะกำหนดให้เ <Green ish. S 1> มืองกรีนิชนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ศูนย์และประเทศใดๆนะคะที่อยู่ห่างออกไปทุกๆ15องศานะคะ ของเมืองกรีนิชนี้นะคะจะนับเป็น1ชั่วโมงค่ะซึ่งห่างออกไปทางนี้นะครับทางตะวันออกก็จะบวกแต่ถ้าเกิดไปทางที่ตะวันตกอย่างเช่นอเมริกาก็จะลบใช่ไหมครับคุณพันช์ครับถูกต้องค่ะซึ่งองศา15องศานี้นะคะก็จะมีทั้งหมด24เส้นด้วยกันนะคะเบ็ดเสร็จก็24ชั่วโมงใน1วันแล้วก็เป็น360องศา ตามขนาดตามรูปร่างของโลกซึ่งเป็นทรงกลมพอดีเลยค่ะใช่ครับซึ่งประเทศไทยตอนนี้นะครับก็ตั้งอยู่นะครับที่ GMT ซึ่ง GMT นะครับคุณผู้ชมครับย่อมาจาก Greenwich Me Green Mean Time Greenwich Mean Time คำว่า Greenwich คือเมือง Greenwich ที่คุณพันใช้พูดถึงนะครับส่วน Mean Time ก็คือเวลามาตรฐานของโลกนั่นเองครับ Greenwich Meantime เรียกย่อๆได้ว่า GMT นะครับซึ่งประเทศไทยของเรานะครับมี GMT บวก7นั่นก็คือเวลาของประเทศไทยเรานะครับเร็วกว่าเมือง Greenwich 7ชั่วโมงนั่นเองครับคุณผู้ชมครับและในประเทศในประชาคมอาเซียนฮนะก็มีเวลาที่ไม่เหมือนกันถึงเวลาเราบินไปที่ไหนก็ตามนะครับถึงแม้จะในประเทศอาเซียนนะ กับตันของเครื่องบินจะบอกเลยนะครับก่อนที่เราจะลงจากเครื่องตอนนี้เวลาของเมืองนี้หรือตอนนี้เวลาท้องถิ่นนะครับเป็นเวลากี่โมงก็ตามแล้วเราก็ต้องคอยปรับเปลี่ยนนาฬิกานะครับแล้วก็มีข้อเสนอมานะครับว่าอาเซียนเนี่ยควรมีเวลาเดียวกันนะครับค,คุณพันชครับเพื่อการค้าขายและก็เศรษฐกิจนะครับแน่นอนพอเราได้เปิดประตูก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราจะมีการค้าขายอย่างเสรีซึ่งเราควรมีเวลา เดียวกันด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องคอยคํานวณว่าเดี๋ยวคุณจะมาส่งสินค้ากี่ชั่วโมงชิปปิ้งจะมาเมื่อไหร่เราควรมีเวลาเดียวกันและเวลาเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่า o s e a n common time o s e a n common time หรือเรียกย่อๆครับว่า act a s e a n c o m m o n Time ซึ่งคำว่าอาเซียนก็คือประชาคมอาเซียนของเรานะครับ Com m o n Time ก็คือเวลาเดียวกันเพราะคำว่า Com m o n คือเดียวกันเหมือนกัน Time ก็คือเวลานะครับซึ่งอาเซียนค m m มอนไทมครับที่เขาเคยเสนอนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ใช้อย่างเป็นทางการนะครับคุณพันธ์แต่ไม่รู้ว่าในปีพุทธศักราช2558นี้จะใช้หรือเปล่านะครับอาเซียน o m m o n Time ตอนนี้อยู่ที่ GMT บวก8ครับคุณผู้ชมครับค่ะสำหรับ GMT บวก8นะคะก็เป็นเวลาณปัจจุบันนะคะซึ่งใช้ซึ่งใช้อยู่ในประเทศมาลเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นั่นเองนะคะครับรวมถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะครับคุณพานชาค่ะทีนี้ก็ดิฉันถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะคเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นมีเวลาเปิดปิดหรือว่าเวลาทํางานที่ไม่ตรงกรันคุณทศสมมุติดิฉันจะโทรไปเดีวงานกับคุณทศอย่างนี้<ช>ปรากฏคุณทศเลิกงานแล้วแต่ตแตดิฉันยังไม่เลิกอย่างนี้นะคะอาจจะลําบากนิดนึงใช่ครับเขาก็เลยมีอะไรที่ เสนอมาว่า a r s i ิน c o m มอนไทม์ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและกะ็ข้อที่อาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะครับผมจำได้ผมเคยดูข่าวในสมัยก่อนนะฮะที่เมืองไทยจะเปลี่ยนเรื่อง Daylight Savings นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนั้นอีกทีนะแต่ว่าเมืองไทยเคยจะเปลี่ยนเวลาหลายๆคนก็บอกว่าทุกวันเนี้ย เราไม่เคยมีเราไม่เคยต้องปรับเปลี่ยนเวลาเราไม่เคยมี daylight savings เหมือนประเทศอื่นที่มีฤดูน้อนฤดูร้อนขออภัยครับที่ร้อนมากๆและฤดูหนาวที่หนาวมากมากก็เลยต้องประหยัดแสงอาทิตย์นะครับแต่ประเทศไทยมันไม่มีฤดูที่เป็นแบบนั้นนะครับค่ะประเทศไทยของเราก็จะมีแต่ฤดูร้อนฤดูร้อนกว่าฤดูร้อนที่สุดนะคะสามฤดูครบถ้วนแต่เหตุผลที่เขาอยากเปลี่ยนก็เหมือนที่คุณพันชพูดจะได้ตามเศรษฐกิจให้ทันนะครับแต่ หลายคนก็ออกมาพูดว่าเนี่ยเวลาทำอะไรมันอัตโนมัติเลย<ค>ตื่นอัตโนมัติกินอัตโนมัตินอนอัตโนมัติแล้วอย่างนี้จะให้มา,มาปรับเปลี่ยนเวลาเพื่ออะไรนะครับนะอาจจะ,ะใช้ใชีวิตลำบากขึ้น่แต่หลายคนที่ทําธุรกิจก็พูดเหมือนคุณพันช์เอา้า<ค>ถ้าคุณพันช์จะโทรมาเดียวงานกับผมแต่ผมเลิกงานแล้วล่ะทําไมเราไม่มีเวลา c o m มอน time ที่เราสามารถคุยกันได้อย่างเสรีเห<ค>มือนกับสินค้านะครับสามารถ ออกนอกประเทศในอาเซียนได้อย่างเสรีเหมือนกันนะสรุปว่าเขาสรุปกันด้อย่างเขาว่าจะใช้หรือไม่ใช่ครับยังไม่สรุปนะครับแต่ว่าเป็นข้อเสนอสําหรับตอนที่ประชาคมอาเซียนเปิดอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช2558ครับค่ะถ้าเกิดว่าเรานั้นได้มีโอกาสปรับใช้กันจริงๆนะคะสำหรับเวลากลางอาเซียนนั่นคือ GMT บวก8เราก็คงจะต้องที่จะตื่นให้เร็วขึ้นจากท่านใดที่เคยตื่นตี5ก็ตื่นตีสนะคะแต่ว่าเราก็คงคได้นอนเร็วขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งเรามาพูดถึงเวลาของอาเซียนดีกว่านะครับอย่างยกตัวอย่างประเทศพม่านะครับประเทศพม่าที่เป็นเพื่อนบ้านของเราในทิศตะวันตกนะครับมี GMT บวก6.5แปลว่าเวลาของพม่านะครับจะช้ากว่าเรานะครับช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงครับถ้าเราบินไปประเทศพม่าเราก็ต้องถอยนาฬิกาย้อนหลังครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่า6.5 ก็คือมีเวลาที่ต่างจากกรีนิชหกจุดหชั่วโมงก็คือ6ชั่วโมงครึ่งนั่นเองครับคุณผู้ชมครับและผมสนใจมากเลยนะคุณพัน์ประเทศไทยมี GMT บกเ็ 7, ก็คือเป็นประเทศที่เร็วกว่ากรีนิชเจ็ดชั่วโมงนะครับใช่ค่ะแต่มันมีประเทศอินโดนีเซียด้วยซึ่งประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาบอกเลยนะระยะทางกว้างนะครับความกว้างของอินโดนีเซียเนี่ยครับ ถึง5,300กิโลเมตรอย่าบอกนะคะว่าประเทศอินโดนีเซียเขาม,มีเวลา GMT ไม่เท่ากันถูกต้องครับคุณพานชประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีเวลานะครับถึง3โซนเลยครับคุณพันช์ครับมีเวลา GMT ที่ไม่เหมือนกัน3โซนนะครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวหรือมีญาติอยู่ต่างจังหวัดนี่นอนไม่พร้อมกันนะคะครับถูกต้องก็ดูสิครับระยะทางความยาวของประเทศอินโดนีเซียนะครับจากทิศตะวันตกมาที่ตะวันออกหรือจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับมันห่างกัน5,300กิโลเมตรครับคุณพันช์ครับก็คิดอยูเสียเวลาก็ไม่ตรงกันแน่นอนนะครับซึ่งในทิศตะวันออกนะครับ จะมีเวลา GMT บวก 9นะครับคุณพันช์ครับแต่ที่ตะวันตกนะครับจะมีเวลา GMT บวกเเท่ากับเวลาของประเทศไทยเลยครับแล้วตรงกลางก็คงปเป็น GMT บวก8ปนะนะก็เป็น three time zone นะครับนั่นคือเวลาสโซนที่ไม่เหมือนกันครับคุณพันช์ครับค่ะพูดถึงเรื่องของความแตกต่างของเวลานะคะคุณผู้ชมหลายท่านก็อยากจะทราบนะว่าเพื่อนบ้านของเรานะคะมีเวลาแตกต่างจากเราไปกี่ชั่วโมงหรืออย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวพันช์ขออนุญาตจัดกลุ่มเวลานะคะ ที่อยู่ในไทม์โซนเดียวกันนะคะอย่างเช่นประเทศไทยค่ะเรามี GMT บวกเนะคะซึ่งเวลาในบ้านเราเนี่ยก็จะเท่ากับเวลาที่ลาวกัมพูชาและเวียดนามนะคะเวลาเราบินไปบ้านเขาก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะไม่ต้องปรนนับเปลี่ยนนาฬิกาใช่น,นอนอเวลาเดิมตื่นเวลาเดิมนะคะครหรือถ้าเกิดว่าเรานั้นจะบินไปมาเลเซียสิงคโปร์หรือว่าฟิลิปปินส์นะคะเวลาของเขานั้นก็จะเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงค่ะครับผมและถ้าเกิดบินไปอินโดนีเซียแล้วแต่ด้วยนะว่าเรา ไปทิศตะวันตกหรือที่ตะวันออกก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับถ้าไปในทิศตะวันตกนะครับก็สบายหน่อยอเวลา GMT เท่ากาันบวก7แต่ถ้าไปที่ตะวันออกสุดเลยก็จะบวก9นะครับเร็วกว่าเรา2ชั่วโมงครับคุณพานครับค่ะและที่คุณทดได้พูดไปแล้วนะคะนั้นคือเวลาในพม่านะคะเขาช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงคะ่ะถูกต้องครับเป็น GMT บวก6.5นั่นเองครับก็คือชา้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงนะครับคุณพานชับชนี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องเวลานะและตอนนี้ที่ประชาคมอาเซียนกำลังเสนอนะครับก็คือมี GMT บวก8นั่นเองเอาเวลาสิงคโปร์อินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับอินโดนีเซียในบางโซนเท่านั้นนะครับเป็นเวลามาตรฐานแปลว่าประเทศไทยของเรานะครับถ้า ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและก็ตามกฎนี้นะฮะตามกฎเรื่องเวลาต้องปรับนาฬิกาเราให้เร็วขึ้น1ชั่วโมงเหมือนกันครับ เด็กๆก,ก็คงงอแง,งต้องนอนเร็ว1ชั่วโมงต้องตื่นเช้าเร็วไปโรงเรียน1ชั่วโมงใช่ไหมครับคุณพันช์ครับค่ะนก็เชื่อว่าอีกไม่นานและ้เกิดว่าใชาจ่จริงๆนะคะก็คงจะปรับตัวกันได้ในเวลาอันรวดเร็วเพราะว่าเวลาก็ไม่ได้ต่างมากนะคะถูกต้องครับและก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะเขามีเรื่องราวของ daylight savings ที่จะเสนอนะครับคุณพันช์เราไปคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ daylight savings ดีกว่านะครับซึ่งคํานี้นะครับถ้าพูดช้าๆชัดๆนะครับคุณผู้ชมก็คือ daylight Saving time daylight saving time ซึ่งคำว่า daylight นะครับก็คือพระอาทิตย์หรือแดดจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ Saving ก็คือประหยัด time ก็คือเวลานั่นเองครับคุณพ,พันช์ครับค่ะซึ่ง daylight saving นี้นะคะก็เป็นการ <ừ> ปรับ เปลี่ยนเวลานะคะเพื่อที่จะปรับให้เหมาะสมในประเทศที่มีฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวที่มีความยาวของแสงอาทิตย์ส่องลงมาสั้นยาวไม่เท่ากันค่ะใช่ครับเพื่อที่จะให้เพิ่มแสงแดดนะครับในแต่ละฤดูของปีนะฮะซึ่งหลายๆคนบอกว่า โดยเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับที่นิยมไม่ถูกแดดเนี่ยเขาบอกว่าทําไมเราต้องการเพิ่มแสงแดดต้องบอกเลยนะว่าในประเทศที่มีอากาศหนาวจัดอย่างประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยสมควรที่จะมี daylight saving เพราะว่าเวลาเราได้แดดเนี่ยเรารู้สึกอุ่นนะครับและแดดเนี่ยมันมีสารดีดๆหลายๆอย่างที่ทําให้คนเนี่ย มีความสุขด้วยนะครับแล้วก็มีวิตามินดีมีวิตามินดี <c oughs> ซึ่ง <c oughs> การโดนแสงแดดในเมืองที่หนาวจัดเนี่ย <c oughs> จะเป็นประโยชน์นะครับแต่อย่างเมืองไทยที่ร้อนจัดเนี่ยหลายๆคนก็อยากหลีกเลี่ยงแสงแดด <c oughs> และ มันก็ไม่ต้องมี daylight saving นะครับ <c oughs> แต่เหตุผลที่สมัยก่อนเคยมีนโยบายว่าจะมี daylight saving ก็เพื่อที่จะให้เวลาทําธุรกิจนะครับตรงกับประเทศอื่น<ช>โดยเฉพาะประเทศในตะวันตกนั่นเองครับคุณพันช์ครับอ๋อค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามี daylight saving จริงๆนะคะดิฉันคิดว่าก็คงจะช่วยประหยัดพลังงานไปได้เ<ช>ยอะเลยเพราะว่าเราก็จะมีเวลาในการใช้แสงแดดมากขึ้นนะคะถูกต้องครับคุณพันช์ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเราที่เกี่ยวกับเวลานะครับเป็นไงบ้างครับ คุณพันธ์มีอะไรจะเสริมอีกไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง GMT นะฮะหลายท่านค่ะที่พอพูดถึงเรื่องของเวลาโดยเฉพาะท่านใดที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างคุณทศนะคะหรือว่าบุคคลที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเวลาบางคนเคยได้ยินคําว่าเจ็ดแ lag ไหมคะนี่คํานี้เกิดเป็นอาการแบบไหนคะคำนี้ก็เวลาเราลงจากเครื่องบินครับเรารู้สึกมึนรู้สึกปวดหัวหรือคือ สมมติผมกลับมาเมืองไทยเนี่ย<ค>ที่นิวซีแลนด์มันเที่ยงคืนตีสองแล้วแต่เ<ค>มืองไทยมันเพิ่งหกโมงเย็นหรือสองทุ่มนะคือเราอยากนอนแล้วอยากนอนไม่อยากกินข้าวหลายคนบอกเฮ้ยกลับมาแล้วเราก็มายกินท้าว,าวกินข้าวก็น,นอนโม้เจ็ตแลกตอนนี้ยังปรับตัวไม่ได้ยังเวลานิวซีแลนด์อยู่ขอนอนก่อนเธอเพื่อนมันเครื่องบินก็เมื่อยแล้วอยากนอนบนเตียงสบายๆนี่คืออาการเจ็ตแลกนั่นเองค่ะและคําว่าเจ็ตแลกคุณพจน์มีคำอธิบายไหมคะว่าทําไมก็ถึงเรียกว่าเจ็ตแลกก็คําว่าเจ็ตนะครับก็มาจากเครื่องบินที่ใช้เครื่องเจ็ต เ,<อ>เค,ครื <iPhone S 1> ค่องไอพ่นท,ที่เขาเปรียบเสมือนเจ็ตนะครับเช่นเจ็ตเอนจินอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแลกนะครับก็มาจากคำว่า lagging ที่แปลว่าเพลีย คานหรือเหนื่อยนั่นเองครับค่ะก็หมายถึงว่าอาการเหนื่อยจากการเดินทางโดยเครื่องบินหรือว่าเป็นความ<ช>เหนื่อยจากการใช้ชีวิตในไทม์โซนที่ไม่คุ้นเคยนั่นเองซึ่งคาว่าเจ็ตแลกนะครับท่านผู้ชมครับที่จริงแล้วเป็นแสลงแต่โดยการที่หลายๆคนใช้บ่อยและในโลกสมัยนี้นะทุกคนเดินทางกันบ่อยเขาก็เลยมาใช้เป็นศัพท์ทั่วไปแล้วว่าเจ็ตแลกนะครับนั่นก็คือเป็นอาการที่ เพิ่งลงจากเครื่องบินและยังปรับตัวไม่ได้ยังเหนื่อยอยู่จากการเดินทางและยังปรับเปลี่ยนเวลาไม่ทันเพื่อน<า>นะครับค่ะคุณผู้ชมก็คงจะได้ความรู้ใหม่ๆนะคะ <c oughs> แล้วก็คงจะพอนึกภาพออกถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ <c oughs> เดินทางมาเยี่ยมเราหรือว่ามาหาเราที่เมืองไทยและเขาบอกว่า <c oughs> เนี่ยเป็นเวลาที่เขาง่วงนอนเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นว่าอ๋อมันมีไทม์โซนที่ไม่เท่ากันแบบนี้นี่เองค่ะถูกต้องครับและการที่คุณผู้ชมได้รู้เรื่อง มีนไทนะครับคุณผู้ชมก็จะเข้าใจเลยว่าทําไมแต่ละประเทศนะฮะมีเวลาที่ไม่เหมือนกันและทําไมบางประเทศเร็วกว่าเราบางประเทศช้ากว่าเรานะครับคุณผู้ชมครับค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะไปพบกับน้องออยนะคะไปพบกับช่วง ZoomEnglish กันเลยครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยและช่วง ZoomEnglish ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะพร้อมแล้วนะคะที่จะเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ประตูอาเซียนด้วยกันนะคะวันนี้เรื่องที่เราจะพูดก็คือเรื่องการสอบถามเวลานั่นเองบางครั้งเนี่ยนะคะเราเดินทางไปยังประเทศสมาชิกหรือว่า,าไปไหนๆแล้วลืมพกนาฬิกาข้อมือเคยเป็นไหมคะนะคะเราสามารถสอบถามเวลาได้ค่ะนะคะภาษาอังกฤษก็คือ what time is it นะคะ What time is it เป็นประโยคง่ายๆในการสอบถามนะคะ um, ทีละคำนะคะ What What ก็หมายถึงอะไรคะ่ะนะคะ Time Time คือเวลานะคะและ Is it Is it ก็คือมันคือนะคะรวมกันค่ะ What time is it นะคะก็หมายถึงว่าเวลานี้มันคือเวลาอะไรเหรอคะหรือว่านอกจากนี้นะคะเราอาจจะสอบถามได้อีกแบบหนึ่งคะ่ะโดยการพูดว่า What is the time please? What is the time please? นะคะ um, ซึ่งเติมคำว,ว่า please เข้าไปใช่ไหมคะทำให้มันมีความสมู h แล้วก็ um, สุภาพมากขึ้นนะคะซึ่งคำคำแปลเนี่ยก็เหมือนกับประโยคแรกที่ออยได้พูดไปเลยนะคะ um, แล้วเวลาที่ตอบเนี่ยนะคะก็จะตอบด้วยขึ้นคำว่า i t นะคะ i t และตามด้วยตัวเลขที่เป็นเวลานั้นๆค่ะเช่น It's 1030 i s, s 1030 10: นะคะก็หมายถึงว่าเวลานี้คือเวลา10 uh, นาฬิกา30นาทีค่ะนะคะ10ก็คือ10ใช่ไหมคะ and 30 30ก็คือ30ค่ะเราพูดชั่วโมงก่อนนะคะคือระยะเวลาที่เป็นชั่วโมงก่อนแล้วตามด้วยนาทีเพราะฉะนั้นก็ถึงเป็น it's 1030โดยนะคะถ้าเราต้องการให้เขาทราบว่าเป็นเวลาเช้า ก็คือก่อนเที่ยงเนี่ยนะคะใส่ a.m เข้าไปตอนสุดท้ายค่ะนะคะเช่น it's 1 0 3 0 a.m. นะคะก็คือ10นาฬิกาสนาทีหรือว่าถ้าเราต้องการให้ทราบว่าเป็นตอนหลังเที่ยงนะคะคือเอาตอนเย็นนะคะก็เช่น i m um, s i n t w p.m. it's 920 p.m. ซึ่งหมายถึงเวลา3ทุ่ม20นาทนั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะนอกจากที่เราจะสามารถสอบถามเวลาแล้วก็ตอบได้แล้วเนี่ย ะะแล้วก็อยากเราก็ยังจะสามารถสอบถามได้อีกว่า,เ,าเขาจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนใช่ไหมคะคำว่านานแค่ไหนนะคะเช่นเ,เพื่อนประเทศต่างๆเนี่ยต้องการมายประเทศไทยนานแค่ไหนภาษาอังกฤษก็คือ how long are you going to stay in Thailand how long are you going to stay in Thailand ยาวนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาพูดแยกทีละคำให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะคำว่า how long how long แปลว่านานแค่ไหนคะ่ะนานเท่าไรนะคะอันที่สองนะคะต่อมา going to going to หมายถึงจะนะคะคำว่า going to เนี่ยหมายถึงจะนะคะแล้วก็ stay stay หมายถึงอยู่หรือว่าอาศัยอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็ in Thailand in Thailand ก็คือในประเทศไทยรวมประโยคอีกทีนะคะ How long are you going to stay in Thailand? คุณตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่ประเทศไทยเนี่ยนะคะนานแค่ไหนคะนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นอะไรได้บ้างเอ่ยนะคะอสองสัปดาห์สามเดือนสี่ปีเป็นต้นนะคะถ้าสองสัปดาห์ก็คือ two weeks อตอบแบบนี้ได้เลยนะคะว่า two weeks สองสัปดาห์หรือว่าสองอาทิตย์นะคะหรือว่านานกว่านั้นหน่อยหนึ่งสเดือน สามเดือนก็ต่อว่า three months three months อย่าลืมเติม s ที่ weeks และ months นะคะถ้ามันมากกว่าหนึ่งเพราะว่าเป็นเอก่อเป็นพหูพจน์แล้วใช่ไหมคะนอกจากนี้นะคะเราทราบแล้วว่าการสอบถามว่าจะอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนานแค่ไหนเนี่ยใช้ประโยคอย่างไรแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยบางทีเราติดต่อกับเพื่อนต่างชาติทางไหนคะออนไลน์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นประโยคที่สามารถใช้ถามได้เลยนะคะตั้งแต่ตอนนี้สมมติเรา แชทกับเพื่อนหรือว่าคุยกับเพื่อนทางโปรแกรมต่างๆออนไลน์เนี่ยรูปประโยคก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ how long are you going to be online how long are you going to be online นะคะซึ่งก็หมายความว่าคุณเนี่ยจะออนไลน์ต่ออีกนานแค่ไหนเป็นระยะเวลานานแค่ไหนนะคะซึ่งคำตอบเนี่ยก็คงจะไม่ยาวเหมือนกับการอยู่ประเทศไทยของเพื่อนเราถูกไหมคะก็อาจจะเป็น1ชั่วโมงหรือ one hour one hour นะคะดยคำว่า hour hour ก็คือชั่วโมงค่ะอย่าเติม s นะคะถ้าเกิดว่าเป็นแค่หนึ่งเดียวนะคะหรือว่าสั้นกว่านั้นค่ะหานาทีภาษาอังกฤษก็คือ5 minutes 5 minutes นะคะคือเออเดี๋ยวฉันจะอยู่ต่ออีก5นาทีหรือว่าเขากำลังจะ offline นะคะหรือเขากำลังจะอ f f l i n e เนี่ยเขาจะบอกว่าอีก20วินาทีเท่านั้นเองภาษาอังกฤษก็คือ20 seconds 20 seconds โดย seconds ก็คือวินาทีนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยหรือถ้าเราเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆว่าเราจะอยู่ต่ออีกนานแค่ไหนเราก็อาจจะตอบเข้าไปว่า not long not long ซึ่งหมายถึงว่าไม่น่าจะนานอะ่ะไม่นานนะหรือว่า I'm not sure I'm not sure ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเรื่องการสอบถามแล้วก็การตอบเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาน่ยนะคะเป็นเรื่องสําคัญแล้วก็จําเป็นจริงๆค่ะอย่าลืมนะคะกลับไปฝึกฝนนะคะคําศัพท์ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยฝึกฝนแล้วก็ใช้ให้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็มาพบกับออยได้ใหม่นะคะครั้งหน้าเป็นกําลังใจให้ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องออยมากๆเลยนะครับยังอยู่กับพวกเรานะฮะยังไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเวลาด้วยแปลว่าน้องออยอยู่ในภูมิภาคใกล้ๆเราแน่นอนที่มีเวลา GMT เหมือนกันนะครับและเป็นประจำนะครับน้องออยก็นำเสนอคำศัพท์ดีๆแล้วก็รูปประโยคในการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเป็นประจำครับ ค่ะคุณผู้ชมคะพันก็ได้เราสองคนนะคะคก็ได้พูดกันเสมอๆนะะในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเราอยากให้ทุกท่านนั้นมีกําลังใจนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าเป็นภาษาที่เราจําเป็นที่จะต้องใช้กันใหญ่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะครับซึ่งภาษาอังกฤษนะครับ สำคัญมากๆเลยในประชาคมอาเซียนเพราะว่าจะเป็นภาษากลางแต่พูดไปไกลกว่านั้นครับภาษาอังกฤษก็เป็นภาษากลางของทั่วโลกด้วยนะซึ่งเราควรที่จะเรียนรู้ไว้นะครับพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอย่างคุณพันช์นะครับก็ไม่เคยเรียนโรงเรียนนานาชาติใช่ไหมครับคุณพันช์ลองบอกทุกๆุกคนซิว่าคุณพันช์ฝึกยังไงที่จะเก่งขนาดนี้ครับค่ะสาหรับตัวพันช์เองนะคะพันช์ก็เรียนในโรงเรียนประถมที่เป็นโรงเรียนไทยแล้วก็โรงเรียนมัธยมที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลไทยแล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัย ไทยปกติมไม่มีหลักสูตรนานาชาติแต่อย่างใดนะคะคสิ่งที่พันใช้ประโยชน์จากการเรียนภาษาอังกฤษก็คือสื่อต่างๆ<ม>อย่างเช่นการดูรายการแบบนี้เนี่ย<ม>แหละค่ะรายการสอนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็รวมถึงการถามสิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้ไม่ได้แปลว่าเราไม่ฉลาดแต่ว่าเป็นแค่สิ่งที่เราไม่รู้เท่านั้นฉะนั้นอย่าอายในการถามภาษาอังกฤษที่เราอยากจะทราบแล้วก็ยังไม่รู้ค่ะ ใช่ครับถ้าคุณพัชนะครับสามารถเก่งอย่างนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็เรียนรู้ได้เลยว่าการเรียนและการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยไม่จําเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน,นครับเราสามารถทําที่ไหนก็ได้ในการสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราไปไหนก็สังเกตป้ายแล้วก็ลองสะกดดูนะครับหรือดูหนังแล้วเป็นซาวด์แทร็กแล้วก็พยายามแปลเป็นภาษาไทยให้ได้แล้วก็ฟังสำเนียงจากเขาอย่างเช่น Hey you หรือว่า What are you doing นะะฟังสำเนียงจากเขาแล้วพยายาม mimic mimic ก็คือเรียนแบบนะครับและคุณผู้ชมก็จะสามารถพัฒนาทักษะภา,าษาอังกฤษและพัฒนาสำเนียงให้เก่งเหมือนพวกเราได้นะครับเราเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมสู้ๆต่อไปเรายังเหลือเวลาอีก2ปีก่อนที่ประเทศไทยจะเปิดก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับต้องบอกเลยนะสองปีเวลาเหลือเฟือครับคุณพันธ์เหลือเฟือเวลาเหลือเฟือถูกต้องค่ะขออนุญ,ญาตคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าพันธ์ก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้ ทักษะการเรียนแบบจากภาพยนตร์นะคะเพื่อที่จะออกสำเนียงและก็ผู้ภาษาอังกฤษได้อย่างใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาค่ะครับและพูดถึงเรื่องเวลานะครับรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสามารถพบกับผมทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ดิฉันพันชีพันชิตาเมติภาชัยค่ะกับรายการ English for ASEAN ได้ใหม่ในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ